ที่พักสุดชิคนะคะ แปลกใหม่เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ <laughs> ผมเข้าปากเอาไหม สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WN112 นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่เขาค้อค่ะ แล้วก็ที่พักแห่งนี้นะคะ เป็นที่พักสุดชิคแปลกใหม่นะคะ ไม่ใช่มาในรูปแบบโรงแรมหรือว่าเป็นบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเช็คอินกัน แล้วก็พาไปดูกันนะคะว่าเป็นที่ไหนนะคะ แล้วก็มาพบกับพนักงานต้อนรับสุดชิคนะคะของที่นี่ มีกันด้วยกัน3ตัวค่ะ
มนุษย์มนุษย์
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มนุษย์มา มันไม่ใช่แมวนะไม่เมียวอะไรนะ
และนี่ก็คือที่พักของเรานั่นเองนะคะ คือ Sky Glamper นะคะ Glamping and Cafe นะคะ ตรงนี้ก็คือที่เช็คอินนะคะ ตรงนี้เป็นที่เช็คอินแต่เนื่องจากเราอะเช็คอินกันมาแล้ว เราก็จะพาไปทุกคนเนี่ยไปดูห้องนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ห้องพักเราแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพาเดินชมกันนะคะ ว่าข้างในห้องเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ความรู้สึกแรกเนี่ยที่เปิดเข้ามาในห้องนี้ก็คือว้าวมันน่ารักนะคะ คือเราไม่เคยพักประเภทโดมมาก่อน แล้วนี่ก็เป็นโดมแรกที่เรามาพักเลย ซึ่งมันก็แบบน่ารักมาก เตียงก็แบบน่ารักมีโต๊ะญี่ปุ่น มันดูแบบมินิมอลอ่ะน่ารักมากเลยห้องพักแล้วมีไฟมีโคมไฟเล็กๆ แล้วก็มีที่ดูดาวด้วยข้างบน แต่ว่าจะเห็นหรือไม่เห็นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะแล้วก็มีบรรยากาศสวยๆ เวลามองออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าแบบมันธรรมชาติมากชอบอะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะ เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบ อยากให้ทุกคนมาลองเหมือนกัน เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเอ็มจะพาทุกคนเนี่ยไปเดินดูบรรยากาศรอบๆ แล้วก็ไปเดินดูที่ถ่ายรูปกันนะคะ ส่วนในเรื่องของห้องน้ำที่นี่นะคะ เราพักเป็นแกรนโดม ซึ่งจะมีห้องน้ำส่วนตัวให้ แต่ว่าถ้าจะมีแกรนโดมอีกประเภทหนึ่งที่จะเป็นห้องน้ำรวมค่ะ แล้วก็มีแบบเต็นท์เป็นเต็นท์นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำรวมเหมือนกัน โอเค เดี๋ยววันนี้เราขอไปพักผ่อนกันก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้สัญญาว่าจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ที่นี่เนี่ยเขียวแล้วก็แบบธรรมชาติมากๆเลย เหมาะแก่การพักผ่อนมาก แล้วก็เหมาะแก่การมาสูดอากาศมาชาร์จแบตตัวเอง แล้วก็พร้อมแบบไปลุยทำงานต่อกัน ชอบอะและนี่ก็เป็นวินาทีที่สำคัญที่สุดนะคะ เวลาเรามาห้องนะคะ นั่นก็คือการทดสอบเตียงค่ะทุกคน 1 2 คอกับพลิก เออนุ่มจริง เออนุ่มนุ่มโอเค เหมือนคนบ้าเลยอะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เนมมาทำตามสัญญาที่สัญญากันไว้เมื่อวานแล้วนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยจะพาไปดูจุดเด็ด ๆ ของโรงแรมกัน แล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆของโรงแรมกันนะคะ ว่ามีที่ไหนเนี่ยเป็นที่น่าสนใจแล้วก็ถ่ายรูปแบบปังเวอร์มากไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นทางเข้าโรงแรมค่ะ ซึ่งจะมีดอกหญ้าข้างทางแล้วก็มีดอกเวอริน่านะคะ สีม่วงๆสวยมากตรงนี้ อีกหนึ่งจุดนะคะเป็นป้ายไม้นะคะ ดูแบบมินิมอลหน่อยๆนะคะ แล้วก็มีป้ายขึ้นว่า Sky Glamper นะคะ เป็นชื่อของรีสอร์ทแห่งนี้ ด้านหลังมีวิวภูเขา แล้วก็มีวิวดอกไม้ด้านหน้านะคะ ก็สวยเหมือนกัน มาดูมุมเก๋ๆต่อไปกันเลยนะคะ เป็นขั้นบันไดค่ะ ตรงนี้ถ่ายไปใช่ไหมคะ จะมีวิวภูเขาแล้วก็ท้องฟ้าสวยมากเลย และนี่ก็เป็นทางเดินเล็กๆนะคะ เป็นทางสำหรับไปรับประทานอาหารเช้าค่ะ ก็จะมีวิว มีทุ่งหญ้า แล้วก็มีภูเขาสวยงาม นึกว่าถ่ายรูป เขาตั้งให้ถ่ายรูป ไม่อย่าเพิ่งก่อนขอถ่ายรูปแป๊บนึง เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวรีสอร์ท Sky Glamper ของเรานะคะ ในส่วนของพนักงานที่นี่นะคะ ก็ทุกคนเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสกัน แล้วก็เป็นมิตรกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขยันขันแข็งมี service mind ที่ดีตรงนี้เราประทับใจมากๆเลยค่ะ จะขอบอกว่าตอนกลางคืนที่นี่นะคะ อากาศดีมาก แล้วก็ทำให้ไม่อยากอาบน้ำ บ้าจริง ไม่เราอาบน้ำทุกคืนนะคะ คือที่นี่เนี่ยอากาศดีแล้วก็เย็นสบายมากๆเลย เราไม่จำเป็นต้องแบบเปิดแอร์ก็ได้ตรงนี้เลิศเบอร์ ยังไงถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะสำหรับคำแนะนำติชมหรือว่า มีความคิดเห็นเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ เราอ่านทุกคอมเมนต์เลย บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ